เคยไปดูดไขมันแล้วไม่เห็นผล บางคนดูแค่รีวิวตรงนั้นน่ะแล้วก็สวยดีแล้วก็เราก็ติดต่อเขาไป ไม่ให้เจาะที่ศอกเลยเป็นจุดที่ผิดพลาดร้ายแรง
ลี่ก็ประทับใจนะคะ เพราะว่าสัดส่วนมันลดลง เชื่อมือคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็วันนี้
วันนี้ เรียวรีวิวนะครับมา พบกับคุณลี่ครับคุณลี่แนะนำตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ลิลลี่นะคะ ขายของออนไลน์ค่ะ
เคยไปดูดไขมันแล้วไม่เห็นผล แล้วก็เหมือนโดนหลอกเนาะโดนหลอกไปแล้วดูดไขมันที่แขนที่หลังที่ปีกอย่างเงี้ยนะครับเคยดูดยาชาไปแล้วไม่เห็นผลคราวนี้กลับมาดูดที่ดรีมคลินิกคราวนี้
อื ม
ค่ะ
จะดูดจุดอื่นแทนดูดที่ท้อง
อ่าใช่ค่ะ ที่หน้าท้อง
อ่า อ่าครับ
ลี่ก็ประทับใจนะคะ เพราะว่าสัดส่วนมันลดลง แล้วก็คิดอยากที่จะดูดขาด้วย ค่ะใช่
อ๋อ
เพราะว่าเราเห็นผลค่ะ
เพราะว่า เอาตั้งแต่ครั้งก่อนเลยแล้วกันเนาะเริ่มจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราเริ่มไปดูดที่แขนแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้หาข้อมูล
ใช่ เป็นพี่สาวแนะนำค่ะ
เพราะว่าพี่สาวไปดูในเน็ตเยอะเห็นเขารีวิวแล้ว
อา ใช่ ๆ
มีคลิปเยอะมีคลิปออกมาเยอะแยะเลยในเน็ตเนาะทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube อย่างเงี้ยเนาะบางคนดูแค่รีวิวตรงนั้นน่ะเราก็สวยดีแล้วก็เราก็ติดต่อเขาไปคลินิกเขาว่ายังไงครับว่าทำไมถึงต้องดูดไขมันแล้วไม่ให้ยาสลบแล้วเป็นยังไง
ก็คือเขาบอกว่าแขนน่ะค่ะ มันเป็นจุดที่ไม่ได้เจ็บมากก็ไม่จำเป็นต้องดมยาสลบก็ได้
โอ้
ก็ให้ฉีดยาชาเอา
อา
แล้วเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้เจ็บมาก อะไรเงี้ย
อา
แต่ที่เราไปทำจริงๆอะ มันก็มีบางช่วงที่มันเจ็บ แล้วทีเนี้ยพอเราเจ็บ การดูดไขมันน่ะค่ะ เขาก็จะหยุดไป เพราะเราบอกว่าเจ็บ แล้วลี่ก็เลยรู้สึกว่าแขนมันไม่ค่อยลดลง ใช่ค่ะ
นอกจากเจ็บแล้วก็ยังไม่ลดด้วยนะครับก็คุณลี่ไม่ใช่คนแรกเนาะที่มาที่ดรีมคลินิกจากหลังจากที่ดูดไขมันยาชาแล้วไม่ได้ผลนะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่โดนกันเยอะเนาะเพราะในคลิปในคลิปทั้งหลายเนี่ยหลอกกันเยอะว่าดูดไขมันยาชาไม่เจ็บเซลล์ก็บอกกันอย่างนี้นะแต่ว่าขอยืนยันอีกรอบหนึ่งครับคนที่เคยโดดเนาะว่า
อ๋อ
หนึ่งก็คือมันเจ็บ
ใช่ค่ะ
สองก็คือมันไม่เห็นผล
อืม
และสามก็คือหลายๆที่ก็ไม่ซ่อนแผลครับคุณลี่ได้แผลเป็นมาด้วยนะ
อ๋อใช่ อา ค่ะ
ถ้าลองดูในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าตรง อยู่ตรงไหล่เลยแผลไม่ได้ซ่อนเลยเนาะอยู่กลางหลังแล้วมี2จุดตรงนี้
อืม
ให้มองเห็นเนาะบาไม่ปิดแล้วตรงแขนเนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่เกิดคีลอยด์ง่ายมากเลยเพราะว่า คือหมอไม่มีความรู้พอที่จะทำแต่โฆษณาเก่งก็เลย <laughs> นั่นแหละทำไปเจาะจุด สูงไปนะจุดที่เป็นจุดนั้นเราเรียกว่าไหล่ไม่ใช่เป็นตัวรักแร้ครับเพราะฉะนั้นจุดนี้มองเห็นแผลและอนาคตอาจเสี่ยงเป็นคีลอยด์ด้วยนะครับอันนี้และอีกอันปัญหาคือมันไม่ลงเนาะที่สำคัญเลย
ค่ะมันไม่ลงเท่าที่ควร
ลองมาดูกันรูปจริงๆเลยหลังดูดไขมันที่ท้องแล้วก็เอวแบบ360องศาเทคนิคของดูดไขมันเกาหลีนะครับก็คือซ่อนแผลและให้ยาสลบนะครับเพราะฉะนั้นไม่เจ็บแล้วได้ผลไม่แหว่งด้วยนะครับ
ค่ะ
เอวลดลงไป13เซนครับ
อืม
แล้วก็ดูรูปเลยนะหลังจากดูดลองดูรูปยืนตรงนะครับนี่เห็นชัดๆว่าเอวหายเนาะรูปที่เอาแขนอยู่ข้างๆก็จะเห็นว่าแขนยังใหญ่เลยเนาะยังที่ดูดมาแล้วแขนก็ยังใหญ่แต่ท้องเนี่ยยุบลงไปชัดเจนนะครับเอวคอดชัดเจนแล้วก็ไม่มีรอยอะไรนะ
โอเคให้ยืนดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าให้ดูของจริงว่าเนี่ยของคุณหมอดูดไป
ดูของจริงครับว่า ท้อง นี่ตอนนี้ก็คือ1เดือนแล้ว1 เดือนผ่านไปนะครับรอยช้ำอะไรก็หายหมดแล้วความบวมก็หายหมดแล้วลองดูนะครับความคลอดก็จริงนะอันนี้ก็คือแล้วก็ไม่เห็นแผลใดๆยกเว้นเอวนะครับแต่ว่าตรง
อืม เดี๋ยวหมุนไปที่ดู อืม
โดน
ตรงเนี้ย
ซึ่งจุดนี้หมอจะไม่เจาะนะครับของที่ดรีมคลินิก ไม่ให้เจาะที่ศอกเลยเป็นจุดที่ผิดพลาดร้ายแรงเพราะการเจาะศอกเนี่ยมันจะแหว่งนะแล้วมันจะดูดได้แค่ตรงนี้แล้วด้านบนจะดูดไม่ได้นะครับจะกลายเป็นแขนเป็นขาไก่ข้างบนจะยังเหลือใหญ่นะครับคือสรุปว่าคลินิกดัง
อืม
โดนเขาหลอกมาอีกแล้วโดนแกงมาอีกแล้ว
อืมนี่อ่ะให้ดูรูปอย่างนี้เนาะที่คุณหมอบอกว่าแขนยังใหญ่กว่าท้อง
หลาย นี่รูปนี้แหละคือ แขนก็ยังใหญ่อยู่เนาะ
ที่บอกว่าเคยดูดแล้ว
เดินดูดแขนมาแล้วแต่แขนก็ยังใหญ่ไม่เหมือนท้องที่เราดูดไป
เขาเลยบอกว่าจริงๆอ่ะก็แอบกลับไปถามที่เดิมด้วย
อาใช่ๆเพราะรี
ว่าอยากดูดท้องอีกครั้ง
อยากดูดหน้าท้องเพราะก็ถ้ากลัวมันจะเจ็บก็ไม่ต้องดมยาก็ได้แต่นี่คิดมันเป็นไปไม่ได้อะแขน
อืม อืม
ครับ
เรายังเจ็บเลยใช่ไหม
ของคุณลี่เนี่ยที่ดูดออกมาเนี่ยคือได้ปริมาณที่ เยอะ
ได้เยอะค่ะ
ประมาณสัก3 ลิตรได้นะครับแค่ท้องคือจริงๆแล้วคุณลี่ก็น้ำหนักแค่50เนาะประมาณนั้น
อืม
ประมาณนั้น
เออ
คือน้ำหนักเราคือคุณลี่ก็บอกว่าพออายุมันขึ้นเลข3เนี่ยการเผาผลาญไขมัน
อืม
น้อยลงใช่
เนี่ย มันน้อยลงจริงๆเนาะถ้าดูดไปแล้วแบบปล่อยทานเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาใหม่เนาะก็จะแบบโอ้การที่ดูดไปก็เสียเปล่าเสียดายเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาเรื่องน้ำหนักก็คุยกับหมอได้เดี๋ยวจะลองแนะนำให้นะครับ
อืม อ่า อันนี้ให้ดูเป็นคลิปเลยเป็นคลิปวิดีโอเลยว่าของเราเนี่ยคือทำไมจะต้องดูดแบบ เอวคอดแล้วก็ดูดสะโพกดูดหลังอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยอันเนี้ยคุณลี่แบบ มีการที่คุณหมอแนะนำหรือเราก็ตัดสินใจดูดตามที่ดูรีวิวคุณหมอมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หลายๆอย่างค่ะทั้งดูรีวิวทั้งคุณหมอแนะนำด้วยค่ะผลก็เลยได้ก็แบบนี้
อือฮึ
ก็ดีแบบว่าเอวคอดด้วย
ค่ะประทับใจ ใช่เอวคอด
เออ
ท้องยุบด้วยเนาะเพราะ
อืม
ใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นค่ะ
อืม
เปลี่ยน
เออ
ครับ
ไซซ์ไปเลยค่ะ
13เซนนี่มันก็ประมาณสัก5-6นิ้วได้เหมือนกันนะครับก็
เยอะค่ะเยอะ
หลวมไปเลย
เออ
ค่ะมี plan อยากจะดูดขากับคุณหมอเพราะว่าประทับใจที่หน้าท้องแล้วเราเปลี่ยนไซซ์ได้ก็เชื่อมือคุณหมอค่ะ
อืม
อ๋อ
<chuckles> ได้วันนี้ขอบคุณคุณลี่แล้วก็คุณหมอสมยศมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ